ครับ วันหยุด มื้อนี้เฮ็ดคอก กั้นลูกเด็กน้อยครับนี่ กำลังดื้อ ออกไปหัดยืนหัดย่างนำแล้วก็กั้นบ่ให้ ไปไสให้อยู่เฉพาะในนี้ครับ นี่ก็งบประมาณลงทุนประมาณ500ครับบ่เกิน500ครับ นี่เราเฮ็ดแบบนี้ครับได้สองด้านแล้ว ท่อ PVC ครับ ใส่ท่อ PVC จอหูข้านนี่4หุ่น ไอ้ค้ำกลาง3หุ่นครับ งบหน่อย ก็ ลงทุนเองครับจัดเอง นะครับ อึ๊บ นี่ เดี๋ยวก็ ท่อ3หุ่นครับ ลงไป ลงไป
อยากให้กินด้วย อยากให้กินด้วย
สั่งในลาซาด้ามันก็700-800ครับน้อยกว่านี้พร้อม นี่กว้างเมตร50นี่ครับนี่ เมตร50ทั้ง4ด้านเลย ทิ้งไว้ยามสิไปห้องน้ำห้องหยัง ยังบ่ได้เป็นห่วงว่าสิตกเฮียนตกซ่าน บ่รู้สิเอามันอยู่ครับเล็กน้อยมันดื้อแฮง <laughs> เจ้าพากันเฮ็ดคอกงัวคอกควายของเฮ็ดคอกคนนะครับผม เลี้ยงลูกเฮ็ดคอกลูกนี่ละ <laughs>
<laughs>